สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนการพับริบบิ้นรูปหัวใจนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีริบบิ้น4เส้นนะคะ แล้วก็กรรไกรแล้วก็เหรียญบาทนะคะ ให้เรา นำริบบิ้นมาพับครึ่ง แบบนี้นะคะ ทั้ง4เส้นเลย แล้วก็เอา เส้นนี้สอดกันแบบนี้นะคะ เส้นที่3สอด เอาล่างขึ้นบนค่ะ ส่วนเส้นที่4ให้สอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ เข้าไปในรูของเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วก็ สอดด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็ทำการดึง ให้มันเข้าที่นะคะ แล้วก็นำเหรียญบาทมาวางทับ แล้วก็เอา2เส้นนี้นะคะ พับทับลงไปเลย ทำให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็เอา2เส้นนี้ สอดเข้าไปใน รูตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ เอาเส้นด้านบน สอดเข้าไปใน รูตรงนี้นะคะรูข้างหน้า สอดเข้าไปทุกด้านเลยนะคะ สอดให้ครบทุกด้านเลย พอสอดครบทั้ง4ด้านนะคะพลิกกลับ แล้วก็ จับเส้นตรงนี้นะคะ พลิกไปด้านหลังค่ะ แล้วก็จับเส้นตรงนี้ สอดเข้าด้านหลังตรงนี้นะคะ จับให้มันพอดีกับตรงนี้นะคะ เส้นด้านนี้ พลิกไปด้านหน้าค่ะ ก็เอาเส้นตรงนี้นะคะสอดเข้ารูนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะได้รูปหัวใจ แต่เราทำการ